สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องครูอีสานการกินนะครับวันนี้ครูอีสานก็สิ มากินนะครับ ยำเล็บมือนางนะครับวันนี้ก็ซื้อมาประมาณ1โลนะครับก็เลยมาเฮ็ด ลงมือนะครับทำวันนี้มากินนำกันเลยครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผม เฮ้ย มาครับผม พริกจะใส่ปลาหลายไปไหนหรอครับ ย่านพิษนะ นั่น10หน่วย นะครับ10กว่าหน่วยน้อยนะครับ มะเขือเทศนะมะเขือเทศนะครับผมภาษาลาวเนาะ มะเขือเทศมะเขือเครือ นะครับ มา ใส่ผักชีเคี่ยวกันบาดนะมะเขือเทศนี่ คำใหญ่ๆนะครับผม โอ้เฮียเนาะ มาย่านเฮีย นะครับพี่น้องมา ตามด้วยถั่วฝักยาว ใส่ผักตังฉายตังโอ่งหน่อยนะครับพริกมา คำนี้นะครับผม พริกขึ้นมาน้ำ เผ็ดน้อยๆหนึ่ง <laughs> มันน้อยหนึ่งครับมากอยู่ สดมามะเขือเทศหน่อยเนาะ พี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆครับผม ช่วงนี้นะครับครูอีสานก็ได้ห่างหายจากการลง YouTube น้อยนะครับเพราะว่า มีการ เกี่ยวกับไปแจกใบงานทำเอกสารนักเรียนนะครับเปิดแจกย้ายการเรียน DLTV นะครับช่วงโควิดของรัฐบาลนะครับที่ให้นักเรียนไปเรียนอยู่ที่บ้านนะครับผ่านทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต YouTube ต่างๆนะครับ ลูกครูอีสานนะครับก็จะพยายาม ลงช่องนะครับลงคลิปต่างๆนะครับใหม่ๆนะครับให้ ได้รับชมติดตามตลอดนะครับมาแสบกันต่อกันครับผม มาครับผม น้ำน้อย ผักลาวไว้มั้ยครับผม เลือดน้ำมั้ง ส่วนน้ำยำครับผม ตอนผมเห็นน้ำกับว่าร้ายปนีนะครับผม เพราะว่าอาจจะเป็นน้ำจากตอนเขาต้มตีนไก่เนาะ ผมก็เอาใส่เครื่องกรองตีนไก่ไปนะครับเครื่องรองตีนไก่ไป น้ำมันเลือดออกคือเอามันก็บ่ออกหลายปานใดนะครับตอนนี้กันจากน้ำมะเขือเทศมะเขือเคี่ยวนี่แหละ น้ำเครื่องปรุงเครื่องอย่างมันก็ผสมกันเนาะมันก็ออกมามันก็ หลายหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงนะครับหน่อยนึง กินไปกินมากก็เริ่มเผ็ดหน่อยนึงนะครับ <laughs> ที่แรกนึกว่ามันจะสิบ่ปานนี้ นะเผ็ดปานใดก็แซ่บเพื่อเอา <laughs> กินคือเอาครับผม นะครับครูอีสานก็เริ่มรู้สึกว่า อิ่มๆแน่แหละนะครับผมเพราะว่ามันก็ ดังนั้นอันนี้ตั้งโลนึงเนาะครับเนาะกินน้ำเปล่าน้ำหยังน้ำน้อยนะครับจังไดนะครับครูอีสานก็สิ มื้อนี้นะครับคลิปนี้ก็สิพอเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครูอีสานให้เลยนะครับเพื่อครูอีสานสิได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ครูอีสานพอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ